สวัสดีค่ะ วันนี้รู้รอบหอบเงินก็อยู่กันที่ K-Village K-Village ก็เป็นโครงการที่ตั้งอยู่ในซอยสุขุมวิท ยี่สิบหก นะคะ แล้วก็มีร้านอาหารร้านค้า ยิมซุปเปอร์มาร์เก็ต และอื่นมากมายเต็มไปหมด วันนี้เราจะมาหาผู้โชคดีมาร่วมสนุกในการเล่นเกมกับรู้รอบหอบเงิน แต่ก่อนอื่นไปดูกติกากันก่อนค่ะ
ทางรายการจะมีคำถามทั้งหมด สิบ ข้อ ถ้าตอบถูกเรามีเงินรางวัลให้ข้อละหนึ่งร้อยบาท ในคำถามทั้งหมด สิบ ข้อ ผู้เล่นมีโอกาสตอบผิดได้หนึ่งครั้ง ถ้าตอบผิดครั้งที่สองจะต้องคืนเงินรางวัลที่สะสมมาทั้งหมดและกลับบ้านไปมือเปล่า ทั้งนี้ก่อนที่พิธีกรจะเริ่มคำถามแต่ละข้อ ผู้เล่นมีสิทธิ์เลือกที่จะหยุดเล่นและรับเงินตามจำนวนที่สะสมมา และถ้าผู้เล่นตอบคำถามข้อที่สิบได้ถูกต้องจะได้รับเงินรางวัลทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาท
อยากไปแจกเงินแล้วเดี๋ยวเราไปหาผู้ร่วมสนุกกันดีกว่าค่ะ ไปดูกันว่าวันนี้ K-Village จะหมื่นแตกหรือเปล่า
ใช่ชื่อมนตรีสมจิตนะครับ เป็น manager ร้านขนมคาเฟ่
ชื่อตอริกนะครับ เป็นหัวหน้าคนสวนครับ
ชื่อเอกครับผมเป็นพนักงานขายกีตาร์ครับ
ชื่อเจี๊ยบค่ะ เป็นผู้จัดการร้านกีตาร์รูมค่ะ
ชื่อเอกนะครับ ขายต้นไม้
จ๋าค่ะ
ชื่อบอสครับ
ลูกแก้วค่ะ
ชื่อแมวค่ะ
ติดตามข่าวต่างประเทศบ้างไหมคะ
ไม่ค่อยได้ติดตาม
ดูอยู่บ่อยเหมือนกัน
ปกติผมจะติดตามของพี่กรุณาอยู่แล้วครับ
ดูช่องพี่กรุณาชอบที่เขาไปถึงสถานที่แล้วก็มีหลายเรื่องที่น่าสนใจค่ะ
ชอบดูในส่วนของการดำรงชีวิตของเขาหรือว่าภูมิประเทศของเขา
นิดหน่อยครับ ไม่ค่อยมาก
ดูบ้างมากกว่า เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นความรู้รอบตัวเอาไว้เพื่อเอื้อประโยชน์ในการเทรด
ข้อที่หนึ่งค่ะ ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาคนปัจจุบัน ชื่ออะไร
อ่า
เอ่ออะไรวะเดี๋ยว
ชื่ออังกฤษหรือชื่ออะไรไม่ใช่อยู่อังกฤษ
สบายสบาย
สบาย ไม่ต้องดูรูปหรอกเนาะ
ใครวะ
จำชื่อไม่ได้ทำไงดี
โอเคไม่เป็นไร ให้ดูรูปให้ดูรูปมีตัวช่วยสามคนนี้ค่ะ
อันนี้โอบามาครับ
คนไหนคือทรัมป์
คนนี้ป่ะครับ
คนนั้นคือทรัมป์
แต่คนนี้น่าจะเป็นคนปัจจุบัน
จำชื่อได้ไหมนึกชื่อออกไหมคะ
อืมไม่ครับ
มั่นใจว่าคนนี้
คนนี้
โอเค
โจไบเดนครับ
ไบเดน
ไบเดน
โจไบเดน
จอห์น
โจไบเดนโจไบเดนเชื่อผม
โจไบเดนข้อ B ถูกต้องค่ะหนึ่งร้อยบาท
รับเลยครับขอบคุณครับ
รับไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คุยกันหรือยังคะว่าจะแบ่งเงินกันยังไงอ่ะเฮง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 
เอาไว้เฉยจะคืน
ไม่คืน ไม่เอาคืน ไปต่อไหมคะ
ไปต่อ
ไปต่อนะ โอเค
ไป
ต่อไปต่อ
ไปต่อนะพอไหมร้อยหนึ่งแล้ว
สบายสบายครับ
ไปต่อใช่ไหม
ไปต่อเลยครับ
ไปต่อไหมคะ
ต่อ
ไปต่อเลยครับ
ยากไหมไม่ยากนะ
ไม่ยากครับ
ง่ายคำถามข้อที่สองค่ะ ประเทศออสเตรเลียอยู่ตรงไหนคะ
ออสเตรเลีย
ใช่ ออสเตรเลีย ติ๊กตอกติ๊กตอกอยู่ตรงไหนนะ
ใส่จะได้ร้อยหนึ่งมั้งพี่
ลองเดาดูลองเดาดูค่ะ
อยู่แค่เอเชียเนี่ย
เป็นเกาะไหมออสเตรเลียเป็นเกาะไหม
อันนี้แล้วกันครับ
อันนี้หรอ ไม่ถูกอ่ะใบใบออสเตรเลียเป็นประเทศที่ทะเลเยอะมาก
อ้าว
นี่เลย
ตรงนี้ครับ
น่าจะเป็นแถวนี้มั้งครับ
แถวนี้เหรอคะ
ผมจำได้เนี่ยออสเตรเลีย
ใช่น่าจะใช่อ่ะ
มั่นใจป่ะคะ
มั่นใจ
ทำไมถึงมั่นใจอ่ะ
เที่ยวบ่อยครับ
โอเคออสเตรเลียก็แค่ปากซอยเนาะ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ
ครับ
รับไปอีกหนึ่งร้อยบาทค่ะอีกหนึ่งร้อยบาทค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
แป๊บนึงครับแป๊บนึงฮะเฮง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 
ผิดแล้วหนึ่งข้อ ไปต่อไหมหรือพอโอเคสู้นะ ไปต่อไหมคะ
มาต่อ
ไปต่อ
ไปต่อ
ไปต่อครับ
ไปต่อนะ
ถึงหมื่นอ่ะ
ไปต่อครับ
โอเค ข้อที่ สามคำถามมีอยู่ว่า ยู เอ็น ย่อมาจากอะไรคะ ตอบภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ แต่ต้องเป็นชื่อเต็มและถูกต้อง
ยูเนียน
คุ้นๆน่ะแต่
เอ่อ
ตายแล้วใส่ไม่ได้ล่ะ รู้อยู่อ่ะแต่มันนึกไม่ออกอ่ะคำพูดอ่ะ
ยอม
ยอมนะ
ไม่รู้จริง
อ่ะยอมมาก่อน
เฉลย United Nations ค่ะ องค์การสหประชาชาติ
องค์การสหประชาชาติครับ
United Nation ครับ
United Nation
ถูกต้องค่ะ United Nations รับไปอีก
ขอบคุณมากครับ
สามร้อยหารกันลงตัวแล้วนะ พอก่อนไหม
โอเคได้เลยยังไม่พอ
เท่ากับว่า หนึ่งร้อย บาทที่สะสมมาต้องคืนหนู
ว่าแล้วไง
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ได้ไปแล้ว สองร้อย ผิดแล้วหนึ่งข้อ
แต่อันนี้จะผิดอีกไม่ได้แล้ว
ผิดอีกไม่ได้แล้ว แต่ถ้าตอบถูกอีก เจ็ด ข้อที่เหลือได้หมื่นหนึ่ง
โอ้ย
เอาไงดี
อ่ะลองดูไม่ได้ไม่เป็นไรเล่นสนุก
ลอง
ลุยไหมลุยครับ
ลุย
ไปต่อเนี่ยชอบไหมพอได้ปุ๊บเอาใหญ่เลยนะ
ประเทศใดในอาเซียนที่ไม่มีพรมแดนติดกับทะเล
ยากอะแป๊บนึง
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
อือหือทีนี้ยากเลย
แต่ว่าลาวอ่ะ
พม่า
ลาวว่าเอ้ลาวก็เอเชียหรืออาเซียนเอเชียน
ขอขอเสียงแบบมั่นใจมั่นใจหน่อยได้ไหม
ลาวค่ะ
ลาวค่ะ
ประเทศลาวครับ
ประเทศลาว
เพื่อนบ้านเราเนี่ยครับลาวครับ
ประเทศใดในอาเซียนลาว
มีสิทธินะเพราะว่าเรา
ลาว
ผ่านทะเลเลย
ใช่ลาว
เฉลย ประเทศที่ไม่มีพรมแดนติดกับทะเลก็คือลาว
สี่ร้อยบาท เย้ขอบคุณค่ะหนึ่งร้อยบาทค่ะสุดยอดไปเลยสี่ร้อยบาทแล้ว
ข้อที่ห้าไปต่อไหมคะ
ไปต่อครับ ดวงกำลังมา
ไปต่อเนาะเรื่อยๆเลย
เรื่อยๆเลยครับ
ต่อ
ไปต่อ
ไปต่อครับ
โอ้ยเดี๋ยวทำใจก่อนนะ
ผัดไทยผัดไทยผัดไทยร้อนข้อที่ห้าข้อนี้ยากมากเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรเกินเอื้อม อ่า
มาเลเซียใช้สกุลเงินอะไรคะ
เดี๋ยวผมนึกก่อนนะ
ให้นึกสิบวินาทีนะน่าจะคุ้นๆอยู่นะลองนึกดูลองนึกดู ประเทศมาเลเซียใช้สกุลเงินอะไรนะ
เข้า Google ก่อนได้ไหม
ไม่ไม่ได้
ไม่ออก
ไม่ออก
ไม่ออกจริงๆอ่ะ
ดอลลาร์หรือเปล่า
ดอลลาร์เหรอไม่ถูกต้องค่ะ เฉลยนะ
ครับ
มาเลเซียใช้สกุลเงินริงกิตค่ะ
ริงกิตครับ
ริงกิต
ลิงกิต
ถูกต้องค่ะ
ห้าร้อยบาทแล้วค่ะเย้ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ต้องคืนแล้วอ่ะ
นั่นสิขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันนะคะไปต่อไหมคะให้เวลาตัดสินใจเอาไงดี
ไม่เอา
ไม่เอาแล้ว เอาสี่ร้อยบาทเหรอไม่เอาหมื่นนึงเหรอ
ไม่ไม่เสี่ยง
ไม่เสี่ยงนะโอเคได้ขอบคุณมากนะคะที่มาร่วมสนุกกันวันนี้ขอบคุณค่ะ
บอสหยุดก่อนถ้าแกตอบผิดเมื่อไหร่มันจะคืนหมดเลยนะ
ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วเอาไงต่อดี
ไปต่อครับ
ไปต่อถามเพื่อนร่วมทีมยัง
เราก็ไหวอยู่แล้ว
โอเคไปต่อเนาะ
ไปเรื่อยๆครับ
ไปต่อครับ
ไปต่อโอเคข้อที่หกสถานที่นี้คือ
ยอมครับ
พี่เจี๊ยบคะลองเดามานึกไม่ออกเหรอ
ฝรั่งเศสลูฟมั่นใจเคยไปถ่ายมาแล้ว
น่าจะเป็นลูฟที่ฝรั่งเศสครับ
ถูกต้องค่ะพิพิธภัณฑ์ลูฟประเทศฝรั่งเศสเย้หกข้อหกร้อยบาทแล้วค่ะ อีกหนึ่งร้อยบาทค่ะว้าวหกข้อแล้ว เงินรางวัลต้องคืนหนูแล้วแหละ
เอาคืนเอาคืน
ขอบคุณมากนะคะที่ร่วมสนุกกันวันนี้ขอบคุณค่ะ
เอาละเตรียมกดเงินหมื่นเลยนะ
ข้อที่เจ็ดไปต่อใช่ไหม
ไปต่อครับ
ไปต่อนะภาพนี้
โอ้
ศิลปินผู้วาดคือใครคะ
อันนี้ต้องเดาครับ
ต้องเดา
แวนโก๊ะ Starry Night
ใช่เปล่า
ถูกต้อง
ผมเดาว่าเป็นแวนโก๊ะครับ
ทำไมถึงเดาว่าเป็นแวนโก๊ะ
ไม่ก็ปิกัสโซสองคนนี้ ผมเดาว่าเป็นแวนโก๊ะแล้วกันครับถ้าถูกก็ฮากิ้งเลยครับ
งั้นก็ต้องกลิ้งแล้วล่ะค่ะเพราะถูกต้อง
นี่ไงโอ้โหโคตรฟุกเลยว่ะ
เจ็ดร้อยบาทแล้วเจ็ดข้อแล้วอีกสามข้อ โอเค ไปต่อนะ
ไปต่อครับ
ไปต่อไหมอีกสามข้อหมื่นหนึ่งโอเค
ไปครับ
ข้อที่แปด มีกองเชียร์มีกองเชียร์ เมืองหลวงของออสเตรเลีย
อ่าฮะ
ชื่อว่าเมืองอะไรคะ
ขอซิดนีย์
เมลแคนเบอร์ราป่ะ
เบล
ไม่เมลเบิร์นก็ซิดนีย์ ต้นเพื่อนที่ซิดนีย์ทำไงวะเมลเบิร์นนะครับ
โทษถามไม่ได้เมลเบิร์นนะ
เดาว่าเป็นเมลเบิร์น
เดานะ
ครับ
คำตอบก็คือ
ฮะ
แคนเบอร์ราค่ะ
ฮะจริงอ่ะ
ใช
อ่อสเตรเลียนะ
ใช
เฮ้ย่ทำไมเราเรียนมาอย่างนี้เออต้องโทษไอ้ต้นด้วยครับต้นเขาไปเรียนที่ซิดนีย์
ถ้าเขาไปเรียนแคนเบอร์ราเราก็จะตอบข้อนี้ถูกใช่ไหม
ใช่ครับ
แคนเบอร์รา
กู Google ทันไหม
ไม่ทันค่ะ
อ้าวไม่ทันนะ
ตัวซีไหม
ต้องคุยกันเอง
ว่าใช่
ไม่ใช่เมลเบิร์นใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ชัวร์เชื่อกู
แคนเบอร์รา
แคนเบอร์ราครับ
ถูกต้องค่ะ
โอ้ยรถกูขนลุกไอ้เหี้ย เฮ้ยขนลุกว่ะไอ้เหี้ย
แปดร้อยแล้วแปดร้อยแล้ว
ขอบคุณครับ ไอ้เหี้ย
คือฉันฉันเป็นคนทำให้
โอ้ก็เยอะแล้วครับขอบคุณมากเลยครับ
โอเค เอ้า ไม่ไปต่อคะเหลืออีก
อ่ะ อ๋อมันยังมีเอออ่ะใช่ใช่
สองสอง ยังได้อยู่แต่ว่าถ้าไปข้อที่เก้า
ครับ
แล้วพี่เอกตอบผิดเนี่ยเจ็ดร้อยบาทจะต้องคืนแหม่มนะ
ได้ครับ
โอเคไปต่อนะ
โอเคครับ
โอเคสู้ค่ะไปต่อนะ
ครับ
ครับ
โอเค ข้อที่เก้าค่ะ คลองสุเอซ
อืม
อยู่ที่ประเทศอะไรคะ
โอ้ย
ให้เวลาคิดสิบวินาที
อันนี้เกี่ยวกับเศรษฐกิจแล้วเริ่มไม่รู้เรื่องแล้ว ผมไม่รู้แล้วอ่ะ
ไม่รู้ใบใบตัวแรกได้ไหมคะ
เขาบอกว่า เขาอ่ะเขาอยู่คนละฝั่งกับเรา
ไม่ได้อยู่ในเอเชีย
เอาไม่ได้อยู่ในเจ๊
ไม่ได้อยู่ในเอเชียรู้
ตอบเร็วต้องตอบแล้ว
เหมือนเหมือนชื่อวงเลยอะ วงดนตรีไทยที่ปานามาสักอย่างอะ
อ่า
ผมเดาเดี๋ยวนะผมนึกก่อน เฮ้ย แม่น้ำไนล์มันจะเป็นพวกอียิปต์
เฮ้ย คำตอบคือ
อียิปต์แล้วกันครับ
ถูกต้องค่ะ
จริงอ่ะโอ้
ใช่
<laughs>
เอาเอาเหอะตอบเถอะแต่ผิดแล้วแกแกคืนหมดเลยนะ
ไม่รู้ เขามีเขามีให้หยุดทีหนึ่งเขามีหยุดทีหนึ่ง
อ่ะโอเคโอเคโอเค
กรี๊ดครับกรี๊ด
กรีซนะคะ
ครับ
ไม่ถูก
โอ้
เขาดูดีใจอ่ะ เขาดูดีใจอ่ะ
ขอต่ออีกที
you look happy
ข้อนี้ถ้าตอบถูกได้หมื่นหนึ่ง
อ่า
ถ้าผิดแปดร้อยบาทที่สะสมมาต้องคืนทีมงาน
เอาไหม เอาไหมลองดีกว่าเกิดมาเพื่อเสี่ยงอยู่แล้วเออเราอย่าไปกลัวอะไรเออ
ลองนะใช่ มาถึงขนาดนี้แล้วโอเค ไปต่อนะ
ครับ
ข้อที่สิบค่ะ มา
เกิดมาเพื่อเสี่ยงมั่นใจ
แกไหว้พระก่อนไหว้พระประจำเควิเลจก่อน
<laughs> โอเคข้อที่สิบใครได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปีที่ผ่านมา
โอ้
โอ้ยเอาแปดร้อยก็ดีแล้ว
ไม่ใช่คนไทยค่ะ
ไม่รู้ละ
ใบให้ ว่ามีสองคน
ไป story เกี่ยวกับเขานิดนึงได้ปะคะ
เขาเป็นคนที่ต่อสู้เกี่ยวกับความถูกต้องในประเทศของเขาทั้งสองคน
พม่า
เดี๋ยว ต้องบอกชื่อด้วยเหรอ
ต้องบอกชื่อค่ะ
โอ้ย
ต้องบอกชื่อให้ถูก
ผมคืนเงินคุณไปเลยครับ
ลองเดาก่อน
แต่นี่ผมยอมผมขอไม่ตอบตอบไปก็อายเขา
จริงเหรอไม่ไม่ไม่ลองเดา
จริงๆไม่ไม่เดายิ่งสองคนผมผมไอ้นี่เลยยิ่งไม่ได้เลยครับ
พวกคืนเงินเขาเหอะจริงๆเอ่อคังคุไบแน่นอนกำลังดังเชื่อกู
คำตอบคือ คังคุไบ
ไม่แน่นะ
ปีหน้าปีหน้าอาจจะ
ไม่ใช่
เอาปีหน้า
ได้
ซานปะ
อองซาน
มันต้องมีอินเดีย
ไม่ใช่
ผู้ชายนั้นประเทศอะไรอ่ะ
อองตวนอะไรล่ะนักมวยแล้วเนี่ย
ชายเป็นรัสเซีย
อันรัสเซียใช่ไหม
เออ
อังเดอาชาวิน
แต่เขาได้รางวัลหรือเปล่า
ไม่นักฟุตบอลนะนักฟุตบอล
เขาฉันก็ว่า
ตอบค่ะ
เอาซาสุจีไปก่อน
องซานซูจี
อ่ะองซานซูจีแล้วหนึ่งอีกคนหนึ่งคือ
เอ่อองซานชื่อต้องคล้ายๆกันแหละองตวนนักมวยแล้วกันนี่
โอเค ไม่ถูกอ่ะ
เอาคืนไป
เฉลยคือมาเรียเรซ่ากับดิมิทรีมูราตอฟค่ะเป็นนักข่าว
โอ้โหชื่อไม่อยู่ในหัวเลยอะ
เขาเป็นนักข่าวที่ต่อสู้เพื่อความถูกต้องในการเมืองในประเทศโอเค
ชื่อไม่อยู่ในหัวเลย อ๋อ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะสนุก
ครับผม
เป็นไงเรามือ
ไหมคะ
ครับผมมือสั่นเลยอะได้คืบเอาศอกน่าจะจบ
สั่นไหมมือสั่นไหม
ผมขอคืน
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสนุกดีครับไม่ยากหรอกถ้าแบบจำได้มันก็เนี่ยคือ
ยากไหมคะ
คำถามแต่ละคำถามมันไม่ยากถ้าถ้าเราเราจำได้มันก็จะเนี่ยนึกออก
คิดว่าข่าวต่างประเทศเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวหรือเป็นเรื่องไกลตัว
เดี๋ยวนี้ใกล้ตัว ถ้าเกิดสมัยนี้คือทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันกันง่ายและการเร็วทุกอย่างเมื่อมีผลกระทบมันก็จะส่งผลต่อการเป็นอยู่ชีวิตเราด้วยมันควรจะต้องแบบติดตามอย่างใกล้ชิดในหลายๆอย่างนะครับประมาณนี้
โอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ที่มาร่วมสนุกกัน
ครับสวัสดีครับ
ครับสนุกครับสนุกครับสนุกครั่บ
ขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณคะ วันนี้หมื่นหนึ่ง K Village ไม่แตกนะคะเสียดายแค่เฉียดเฉียดเกือบอีกนิดเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เก็บหมื่นหนึ่งนี้ไปก่อนและอยากให้หมื่นนี้ไปแตกที่ไหนคอมเมนต์กันเข้ามาค่ะแล้วเดี๋ยวรู้รอบหอบเงินจะพาเงินหมื่นไปแตกที่นั่นวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ